สวัสดีค่ะ รักชอบค่ะ วันนี้เราก็มีหัวข้อดีๆ หัวข้อสนุกๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ หัวข้อที่มีชื่อว่า ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นคนอย่างไรค่ะ ผู้คนรอบข้างมองคุณเป็นคนอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราจะขอให้พี่ไพ่นะคะ มาบอกพลังงานของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังกันก่อนดีกว่าว่าเนี่ยทุกท่านน่ะมีพลังงานแบบไหนคะที่เข้ามาดู พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ อ่า ก็เป็น ไพ่เก้าเหรียญค่ะ กับไพ่สี่เหรียญ โอ้ เป็นคนที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง บางท่านอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองด้วยความสุขได้ เป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าเก้าเหรียญนี่ก็จะเต็มสิบเหรียญแล้วนะคะ คือคุณมีพร้อมทางด้านฐานะการเงินความมั่นคงความมั่งคั่งแล้วค่ะ แต่คุณก็มีความรู้สึกที่หวงแหนในทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของคุณนะคะ เพราะว่าเนี่ยมีไพ่สี่เหรียญนะภาพที่ผู้หญิงกอดเหรียญขึ้นมา คือคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างค่อนข้างมีอารมณ์ที่ ยึดติดในพวกสิ่งของหน่อยนะคะ ยึดติดในพวกข้าวของเงินทองอะไรแบบนี้อาจจะแบบ หาหามาได้คุณก็อยากจะเก็บสะสมมันไว้ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของความมั่นคงของคุณนะคะ คุณมีความคิดที่ โตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะตั้งหลักตั้งมั่นเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองอะปลอดภัยอยู่ในความมั่นคง การเงินการงานอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลยจะหามาเต็มที่ แล้วคุณก็อยากจะเก็บรักษามันไว้ให้ดี คุณอาจจะเป็นคนที่จัดการจัดการบริหารเรื่องการเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการใช้เงินเพื่อต่อยอดเพื่อให้มันผลิดอกออกผลได้ด้วยนะคะ ถ้าพลังงานตรงยังไงเดี๋ยวเราไปขอ พี่ไพ่ ขอเป็นสำรับนี้ สามใบ แล้วก็เป็นชุดเลขศาสตร์สองใบนะคะ ว่าผู้คนรอบข้างอ่ะจะมองคุณยังไง จะมองคุณเหมือนที่เนี่ยพลังงานของของท่านที่มีแบบเก้าเหรียญกับสี่เหรียญไหม ก็คือพลังงานแห่งความมั่นคง พลังงานแห่งคนที่ มีเงินมีทองแล้ว แล้วก็รู้จักจัดการบริหารเงิน เดี๋ยวเราไปขอพี่ไพ่สามใบกันเลยดีกว่าเนาะ ใบแรกเป็นแฮงแมนนะคะ ใบที่สองเป็นเจ็ดเหรียญ ใบสุดท้ายเป็นสองดาบ ไพ่เลขศาสตร์นะคะ ได้เลขแปดศูนย์ แล้วก็ได้เลขหนึ่งศูนย์ค่ะ ผู้คนรอบข้างนะคะ ก็จะมองคุณเป็นคนที่มีมุมมองความคิดที่แตกต่างจากผู้อื่นค่ะ เป็นคนที่สามารถตกตะกอนความคิดได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะเป็นคนที่คิดต่าง คิดไม่เหมือนใคร การคิดที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ แล้วความคิดเนี้ยมันเป็นการกลั่นกรองมาจากตัวคุณเอง อาจจะเป็นประสบการณ์หรือความรู้หรือความคิดหรือความคมในตัวของคุณเองนะคะ ที่จะมีความคิดที่ไม่เหมือนผู้คนทั่วไป ค่อนข้างที่จะมีลักษณะของความคิดของคนที่มีความพิเศษในตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่ยูนิคในตัวเองมากๆเลยอะ คุณสามารถมองในกลุ่ม มองในมุมกลับกันกับผู้อื่นได้ดีมาก ถ้าอย่างคนร้อยคนใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในร้อยที่มองมุมที่แตกต่างออกไป แล้วมุมที่แตกต่างมุมนั้นนะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็นความคิดที่ว้าวสำหรับคนอื่นมากๆเลย คุณเห็น The Hangman ไหมคะ ในภาพอะเหมือนเขาอะเล่นกายกรรมเลย แล้วมืออีกข้างนึงอะก็เหมือนเอื้อมไปคว้าอะไรสักอย่างอยู่อะค่ะ เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะติดขัดหรือว่าติดปัญหาตรงไหนใช่ไหม คนอื่นอาจจะมองคุณว่า เออ ปัญหาคุณในตอนเนี้ย สมมุติว่าเป็นในเรื่องของการทำงานนะ ว่า เนี่ยงานอะมันกองอยู่ที่คุณเยอะแยะมากเลย แล้วคุณจะจัดการปัญหาให้มันเสร็จทันเวลาได้ยังไง คนอื่นอาจจะมองว่ามันจะต้องเลื่อนเวลาออกไป คุณจะต้องทำไม่ทันในเวลาช่วงนี้แน่ๆ แต่คุณก็สามารถ จัดการด้วยวิธีของคุณเอง วิธีที่แตกต่างกับงานที่มันกองอยู่อะค่ะ จนมันเสร็จทันเวลา ก็คือคุณมีความพิเศษที่ ใช้ฝีมือ ใช้ความคิด ใช้การตกตะกอนทางด้านความคิดของคุณ ที่มันอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างจากคนอื่น แล้วคนอื่นก็ชื่นชมในตัวคุณมากเลยนะคะ เหมือนกับคนที่นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะค่ะ ถือได้ว่าเป็นคนที่เดาใจยาก แล้วมองว่าจะต้องจนมุมแน่ๆ แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด คุณสามารถหาทางไป หาทางออกเป็นของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วยซ้ำ คุณสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวยังได้เลยค่ะ คนอื่นก็เลยอาจจะรู้สึกทึ่งในความโดดเด่นด้านนี้ของคุณนะ คือในเรื่องของความคิด ไม่ว่าปัญหาที่คุณจมอยู่อ่ะ อาจจะเป็นการงานหรือว่าความสัมพันธ์หรือว่าการติดกับอะไรบางอย่างอ่ะ คนอื่นอาจจะคิดว่า คุณอาจจะต้องอยู่ตรงนี้สักพักอ่ะ แต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้น คุณจะลุกขึ้นเร็วมาก แล้วคุณก็จะหาทางออก แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างทันท่วงที ได้อย่างทันท่วงทีทั้งหมดเลยค่ะ แล้วที่เห็นอีกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม เป็นคนที่ค่อยๆสร้างสรรค์ผลงาน เหมือนเป็นคนที่หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นนะคะ คุณไม่ใช่คนที่จับฉ่ายนะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณค่อยๆก้าวทีละก้าว ค่อยๆทำทีละอย่าง แล้วคุณก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางที่แน่นอน คือคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ อาจจะทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันใช่ไหมคะ แต่คุณน่ะจะมีมุมมองความคิดที่แบบว่าเพ่งไปที่อันเดียวเลย มุ่งไปที่เป้าหมายอันเดียวเลย แล้วคุณก็จะพยายามใช้ความสม่ำเสมอ ทำ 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 ลงมือทำจนมันสำเร็จค่ะ เป็นคนที่รอคอยได้ เป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนจนหุนหันพลันแล่น หรือว่ามีความรู้สึกที่รอไม่ได้ แต่คุณจะเป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน แล้วสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ค่ะ เหมือนเราหว่านพืชเช่นไรออกไป เราก็รอเก็บเกี่ยวพืชผลเช่นนั้นนะคะ อืม แล้วคุณก็จะได้มันมาด้วยนะ เหมือนในภาพที่เป็นผู้ชายอะค่ะ กำลังปลูกต้นไม้อยู่ เขาก็กำลังรอคอยการเติบโตของต้นไม้ ก็คือเป็นคนที่ คนอื่นก็มองคุณว่าคุณอะเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมานะอุตสาหะ แต่ว่าสิ่งที่คนรอบข้างมองคุณอีกอะ ก็ยังมีอันนี้ด้วยนะ ที่เป็นไพ่สองดาบอะค่ะ อ่า เขาอาจจะมองว่าคุณอะเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ค่อยได้หน่อยนะ มีความลังเลโลเลอะค่ะ ยังมีความคิดที่แบบว่า ยังยังไม่สามารถที่จะเลือกทางไหนได้ อย่างเช่นมีทางสองทางให้คุณเลือกใช่ไหม อ่า งานประจำก็ดี งานเสริมก็กำลังสร้างโอกาส แล้วคุณอยากจะ ทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน หรือว่า ถ้าเวลามันไม่พออ่ะ ก็จะต้อง ตัดเส้นทางไหนออกไปก่อนสักเส้นทางเพื่อให้ตัวเองอ่ะ มุ่งโฟกัสอะไรแบบนี้ค่ะ คนรอบนอกก็อาจจะมองคุณอย่างนั้นได้นะ แต่คุณก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นรอบนอกมองก็ได้ คุณอาจจะเป็นอย่างกับเจ็ดเหรียญเนี่ยค่ะ ที่มุ่งมั่น สามารถทำทุกอย่างได้ มีความคิดที่ชัดเจนของตัวเอง แต่คนอื่นเขาอาจจะมองว่า เอ่อ คุณก็มีมุมที่โลเล มีมุมที่แบบลังเลใจว่าจะเอายังไงดี หรือ ยกตัวอย่างนะ มีคนมาให้เลือกสองคน คนนึงเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งมาก เป็นคนที่แบบว่าใครๆก็อยากช่วงชิงใจ คุณก็อาจจะรู้สึกสนใจในตัวเธอ แต่ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นคนที่ให้ความรู้สึกที่น่ารัก แล้วคุณก็ถูกใจเหมือนกัน แล้วสองคนนี้ก็มีข้อดีเหมือนเหมือนกัน แล้วคุณก็มีความรู้สึกดีทั้งคู่ แต่คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีอะไรแบบนี้ค่ะ คนรอบข้างก็อาจจะมองคุณในแง่นั้นได้เหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยคือสิ่งที่คนอื่นมองคุณนะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็ลองถามคนรอบตัวดูนะคะ ว่าเขามองคุณอะ เป็นแนวกับที่พี่ไพ่บอกหรือเปล่า ว่าตรงไหม ว่าเขาอะได้มองคุณอะว่าคุณอะเป็นคนที่มีความคิดที่แบบแตกต่างจากคนอื่น เป็นความคิดที่พิเศษ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทน มีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นมาดหมาย หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้น แล้วคุณก็รอคอยเวลา ที่จะเชยชมต้นไม้ของคุณที่คุณเฝ้ารอมัน หรือ ลองถามดูก็ได้ว่าเขาได้มองคุณอะเป็นคนที่ลังเลโลเลไหม ยังตัดสินใจได้ยากไหมว่าจะเลือกทางไหนดี ก็ลองไปทบทวนกับคนรอบข้างดูนะคะ ว่าพี่ไพ่กับคนรอบข้างจะมองคุณในสิ่งที่คุณเป็นน่ะตรงกันหรือไม่ อ่า อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เผื่อแบบว่าเพื่อนๆแบบว่าจะได้นำสิ่งที่พี่ไพ่บอกกับคนรอบข้างที่มองคุณน่ะบอกเพื่อเอามาปรับปรุงตัวคุณเอง อันไหนที่มันไม่ดี เราก็แก้ไขให้มันดีขึ้น อะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วอย่างมาเป็นตัวเลข แปดศูนย์นะคะ อย่างตัวเลข แปดศูนย์อ่ะ อ่า ผู้คนอ่ะจะให้ความรู้สึก ที่มองคุณแบบว่า คุณน่ะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งค่ะ เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ เป็นคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวแบบ มีอำนาจด้วยนะ เป็นคนเก่งคนนึงเลยอะ แล้วก็มีภาวะของความเป็นผู้นำอะค่ะ การตัดสินใจต่างๆอะไรแบบนี้คุณสามารถทำมันได้ดีนะ เออ แต่แปลกอะ ไพ่สองดาบอะ บางคนมองคุณอะว่าคุณไม่กล้าตัดสินใจ แต่พอมาเป็น แปดศูนย์ศูนย์แปดอะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดี ก็อาจจะมีหลายคนนะคะ มองในมุมที่แตกต่างกัน แต่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะเป็นแบบไหน คุณอะรู้ตัวของคุณเองดีที่สุดนะ อืม ส่วนมาเป็นตัวเลขหนึ่งศูนย์ใช่ไหมคะ เขาก็ จะ มองคุณว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความบงการ เป็นคนที่ชอบสั่งการ มีความเผด็จการ มีความแบบ อ่า เอาแต่ใจตัวเองหน่อยอะ แล้วก็อาจจะแบบใช้อำนาจกับแฟนนิดนึง ใช้อำนาจกับแฟน สั่งแฟน คืออยากให้เขาทำอะไรให้ได้ดั่งใจเราอะค่ะ อะไรประมาณเนี้ย เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผู้คนรอบข้างอะจะมองคุณนะคะ ยังไงแล้วของเราก็ คลิปของเราก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ลองถามคนรอบตัวคุณนะว่าพี่ไพ่อะเอ่ยตรงหรือไม่ตรงยังไง คำทำนายจากพี่ไพ่นะคะ มันก็เป็นไปตามความหมายของพี่ไพ่นะคะ ส่วนตัวคุณจะเป็นยังไงหรือว่าคนรอบข้างจะมองคุณยังไงมันไม่สำคัญค่ะ แค่คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกใจที่ตัวเองอะเป็นอย่างนี้หรือไม่อะ เราโดยส่วนตัวผู้อ่านแล้วอะผู้อ่านคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่นะคะ ช่องรักชอบค่ะ